มาเข้าห้องเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ เข้าห้องเรียนแป๊บหนึ่งเนาะ
เข้าห้องเรียนฝากแชร์ด้วยครับเข้าห้องเรียนเข้าห้องเรียน
ฝากแชร์เข้าห้องเรียนหน่อยนะคะ เข้าห้องเรียน นะพี่อ๋องเปิดให้ด้วยนะคะ ค่ะคราวนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะ isolate นะคะที่เราได้ยินนะคะ บอกแม่มดทำไมเปิ้ลมีการกักตัวนะคะ isolate isolate คืออะไรนะคะ วันนี้แม่มดจะเอา standard ในความรู้ในการที่จะใช้กัญชา มาให้พวกเราดูว่ากัญชานะคะ แบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆใน standard ของกัญชาเนี่ย ลักษณะในการใช้กัญชาทางการแพทย์ที่เรานำมาสกัดนำมาใช้นะคะ จะเป็น 3 ตัวหลักๆ อันที่ 1 ก็คือว่า full spectrum นะคะ อย่างของแม่มดรุ่นนี้เนี่ย จะเป็น full spectrum full spectrum คำว่ากัญชา full spectrum บอกว่าจะเป็น CBD นะคะ full spectrum แต่ส่วนมากมันจะเป็น CBD นะเจ้า เพราะว่า THC จะมีข้อ จำกัดการใช้ มีข้อจำกัดการใช้ มากกว่า CBD เนื่องจาก CBD เนี่ยมันถูกกฎหมายแล้วก็หลาย ๆ ประเทศเปิ้นปลดล็อกหมดแล้ว เพราะว่ามันไม่มีผลทางด้านสมองนะคะ จะไม่มีใครในโลกใบนี้ที่ใช้ CBD แล้วเมา เนาะจะมีอยู่คนเดียวนะเนาะผู้กำกับหนังน่ะ Full Spectrum คืออะไร แล้วมีอะไรใน Full Spectrum ค่ะ Full Spectrum นะเจ้าเอกสาร การเรียนการสอนหมายเลข 194 นะคะ Full Spec ในนั้นก็คือว่าจะมีเทอร์ปีนนะคะ มีเทอร์ปีน เทอร์ปีนบวกกับ cannabinoid ซึ่งใน cannabinoid นี้ก็จะมีทั้ง THC อยู่ด้วย ในตามกฎหมายของทางยุโรปนะคะ ในยุโรปเนี่ย ในกรณีของ CBD เนี่ยเขาบังคับ ตามกฎหมายก็คือว่าให้มีสารที่เป็น THC หรือว่าสารที่ก่อให้ มีผลกระทบต่อระบบประสาท หรือว่าการเมาเนี่ยต้องน้อยกว่า 2%นะเจ้า 0.2 ค่ะ โทษที ส่วนอเมริกาเนี่ยมีกฎหมายว่าจะต้องมี THC ต่ำกว่า 0.3%คือให้เพิ่มมากกว่าทางยุโรปเนี่ย 0.1% เราถึงจะถือว่าเป็นสารจาก CBD นะคะ ฉะนั้นคำว่า CBD นะคะ Full Spectrum หมายความว่าในนี้จะมีทั้งเทอร์ปีน แล้วก็มี THC ในปริมาณ ทางการแพทย์ นะคะ ถ้าในยุโรปต่ำกว่า 0.2%ถ้าในอเมริกาต่ำกว่า 0.3%อันนี้คือคำว่า full spectrum ค่ะ อันต่อไปก็คือ broad spectrum broad spectrum มีอะไร ใน broad spectrum นั้นยังมีเทอร์ปีนอยู่ นะคะแล้วก็มี CBD แต่จะต้องไม่มี THC เราถึงจะเรียกว่า broad spectrum ก็คือยังมีเทอร์ปีนทั้งหลายอยู่นะคะเทอร์ปีนในกลุ่มอโรมาสารที่อยู่ในกัญชาที่เทอร์ปีนว่าจะมาสอนพวกเรายังไม่ได้สอนสักทีเนาะเกี่ยวกับเรื่องเทอร์ปีนมาโดนโควิดควายขวิดก่อน แต่ broad spectrum ต้อง zero หมายความว่าไม่มี THC เลย เราถึงจะเรียกว่าเป็น broad spectrum นะเจ้า อันที่ 3 ก็คือ CBD isolate isolate ก็เหมือนกับที่เราเห็นเนี่ยค่ะว่าทุกวันนี้เราต้อง isolate นะเราจะได้ยินคุณหมอพูดบ่อยมาก isolate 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 คือว่ามีค่าคนเดียวจะไม่มีใครใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้อีกแล้ว ก็คือว่าต้องมี CBD 99.99% ไม่มีเทอร์ปีน ไม่มี THC เราถึงจะเรียกว่า isolate ซึ่ง isolate นั้นก็มีทั้งในรูปแบบของน้ำ รูปแบบของผง ซึ่งจะมีราคาแพงกว่า เพราะว่าต้องใช้การสกัดที่มากกว่าการสกัดในแบบของ broad spectrum หรือว่า full spectrum นะคะ